ก็มาถึง Simulate Universe โลกที่ 6 ซึ่งเป็นโลกสุดท้ายกันแล้วนะครับ แน่นอนว่าก็จะเป็นทีมเดิมนะครับ โดยเน้น ตัว status เป็นหลักนะครับ ก็เลเวลตัน Light Cone ตัน Test เนี่ยอัพให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ โดยเฉพาะที่เป็น skill damage หลัก relic นะครับยังคงเป็นม่วงบวก 12 เช่นเดิม แล้วก็ตัวดาวเช่นกันนะ ถ้าตัวไหนสามารถปั้นได้ก็ปั้น ก็ทุกตัวนะครับ ก็จะจริงๆก็อ้างอิงมาจากโลก 5 ที่เพิ่งผ่านมานั่นแหละเหมือนเดิมทุกอย่าง จะบอกว่าดาวของซีเร่ผมได้เพิ่มมา 1 ดาวนะ เพราะว่าได้การันตีรอบที่ 2 และ 70 ครั้ง โอเค มาดู status กันนะครับ อันนี้ก็คือแน่นๆเลยนะ ก็สำหรับโลก 6 นะครับบอสก็จะเป็นขุนแม่นะครับโคโคเรีย ตัวนี้ก็จะมีตัวที่แพ้จุดอ่อนก็คือไฟ สายฟ้าแล้วก็ควอนตัมนะครับ แล้วก็จะต้านทานสถานะเกือบทุกอย่างนะ ก็คอนเซ็ปต์ยังคงเดิมนะครับของผมก็คือ tank heal แล้วก็ damage 2ตัวนะครับ และก็ไม่จำเป็นต้องเบรกอีกเช่นกันนะ บางทีการที่มีตัวเบรก2-3 ตัวมันก็ดีกว่าในแง่ที่ว่าการเบรกมันจะช่วยทำให้ศัตรูนะครับหยุด skill ใหญ่นะครับ แล้วก็ทำให้ damage การทำลายเพิ่มขึ้น เพียงแต่ว่าถ้าเกิดมันใช้ไม่ตรงจุด ไม่ตรงจังหวะก็แล้วทีมเราไม่แน่นพอ ทีมเราก็จะโดน damage ตายได้อยู่ดีนะครับ ถ้าเกิดผิดจังหวะ ทีนี้คอนเซปต์ที่ผมทำมาตลอดนะครับ ตั้งแต่โลก 3 โลก 4 โลก 5 จนถึงโลก 6 เนี่ย คอนเซปต์ทีมของผมมีอย่างเดียวเลยก็คือแท้ง1เพื่อตั้งโล่หรือว่าลดเสียหายให้กับทีมนะครับ แล้วก็จะมี heal 1ที่คอยประคองตัวเลือด กับ damage 2ตัวเนี่ยจะเป็นตัวอะไรก็ได้ ไม่ต้องใช้ตามนี้ ถ้าเกิดคุณมีธาตุตรงกันมันก็ดีในแง่ของ damage นะครับ แต่ถ้าไม่มีก็คือใช้ตัวเท่าที่มีได้เลย จะตัวไหนก็ได้ อาจจะนานหน่อยนะครับในการสร้าง damage ให้บอสถึงตายได้ คอนเซปต์นี้สามารถใช้ได้ตลอดนะครับ ตัวแท้งคุณก็เปลี่ยนไปได้ ถ้าสมมุติว่าคุณได้ตัว 5 ดาวจากเจผ่านะครับ ก็สร้างโล่ทั้งทีมเนี่ยดีมากๆ แล้วก็ตัว heal ถ้ามีระดับ 5 ดาวไปลูกก็ใช้ได้ ซึ่งที่ผมทำทีมลักษณะนี้เพราะว่าจะสามารถใช้ในการเคลียร์นะครับระดับความยากสูงๆได้ตลอดถ้าเพียงแค่คุณสามารถอัพทุกอย่างให้ตันได้ในระดับที่คุณอยู่นะครับ และการเลือกผ่านก็สำคัญเช่นกันนะครับสำหรับโคโคเรียเนี่ยก็คือ damage ในช่วง phase 3จะหนักมากๆนะครับ ต้องใช้ตัวทำลายล้างที่เป็นสมดุลระหว่างโจมตีกับตัวป้องกันนะครับล่าสังหารเนี่ยไม่แนะนำเลยเพราะว่าตายแน่ๆถ้าเบรกไม่ได้นะครับ ก็สำหรับพรคราวนี้ที่ได้มานะครับ ก็ได้ทำลายล้างน้อยไปหน่อยนะ แค่ 11 buff เท่านั้น แต่ว่าได้ชดเชยเป็นล่าสังหารก็จะทำให้เราจบเกมไวขึ้นนะครับ เฟื่องฟูก็ช่วยได้นิดหน่อย มีอารักษ์ติดให้อนุรักษ์ติดมาด้วย
うん。
แล้วก็จะบอกอย่างว่าตัวความต่างของเลเวลเรากับเลเวลบอสอ่ะ
よし。
ข้อสำคัญนะครับ ซึ่งจะทำให้ damage ที่เราทำได้ใกล้เคียงแล้วก็สูงกว่านะครับ ถ้าเกิดเราสู้กับบอสที่ใกล้เคียงกับเรา ฉะนั้นก็ถ้าเกิดเลเวลเราแค่ 50 แล้วมาท้าทายน่าจะยากหน่อยนะ ก็แนะนำว่า 60 จะดีกว่า
た。
貴様らの敗北は決まっている。
めんどくさいやつ。
ก็สำหรับ phase ที่1นะครับของโคโคเรียเนี่ยจะเสกเสาน้ำแข็งมา1อัน ซึ่งจะบอกว่าคุณไม่ต้องไปสนใจมันก็ได้นะ เพราะว่า damage มันอ่ะ กับทีมเราที่เป็นบิวมาลักษณะเนี้ยแล้วก็ผ่าทำลายล้างอ่ะทำให้เรา
早く
ยืนทน damage
早く試し切りをしたいわ。
ยืนทน damage ของเสาน้ำแข็งไหวอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมุ่งเป้าไปที่โคโคเรียได้เลย แล้วก็เดี๋ยวจะขอเร่งความเร็วนะครับ ตรงนี้จะไม่มีอะไรแค่ฆ่าตัวบอสอย่างเดียวนะครับ
え？
騒ぎを起こしたくはない。
お注射の時間よ。平気よ。
槍先に火を、炎の槍を断ち切れ。氷になれ。
争いに意味はない。
しっかり。
生死虚実、移動点検権、超無一角。
うっとうしいわね。次。
悪い子ね。
楽にしてあげる。蝶と共に散れ。スターレイファントム。
間に合っほんの気持ちよ。気にしないで。
助かったわ。
私が守る。
しっかり。
悪い子ね。
生死虚実、同点検権、超無一角。
ラン、戦闘準備。槍先に火を、炎の槍を断ち切れ。
私が怖いの？次。
おやすみ。
貴様らの敗北は決まっている。
うっとうしいわね。いいや。
平気よ。
楽にしてあげる。蝶と共に散れ。スターレイファントム。
間に合った。ほんの気持ちよ。気にしないで。
助かった。ありがとう。
うっとうしいわね。へえ。
ในเฟส2นะครับจะเพิ่มตัวโบเนียเข้ามาอันนี้ให้เน้นฆ่าโบเนียก่อนนะครับอันดับแรกเลย แล้วก็ค่อยไปฆ่าตัวบอสเพราะว่าตัวโบเนียมันจะ buff turn ให้กับตัวโคโคเรียนะครับ แต่แน่นอนว่าตัวแทงยังต้อง
戦闘を長引かせすぎた。
กางโล่ตลอดนะครับ
生死虚実、一同点検権、超無一角。
お注射の時間よ。
貫け。陣列を組め。ここまでだ。雪崩に飲まれろ。槍先に火を、炎の槍を断ち切れ。
しっかり。
争いに意味はない。
私が守る。
生死虚実、移動点検権、超無一角。
うっとうしいわね。次。
極寒の審判。
間に合った。ほんの気持ちよ。気にしないで。
火は熟した。氷になれ。
楽にしてあげる。蝶と共に散れ、スターレイファントム。
悪い子ね。
安心しろ。
槍先に火を、炎の槍を断ち切れ。
騒ぎを起こしたくはない。生死虚実、同点研究、超無一角。
寒波が貴様らを葬る。
平気よ。お薬の時間よ。
助かったわ。
陣列を組め。極寒の審判。
間に合っほんの気持ちよ。気にしないで。
助かったわ。
生死虚実、移動点研究、超無一角。
平気よ。
蝶と共に散れ、スターレイファントム。
พอโบเนียตายครับที่เหลือก็ง่ายและจัดการตัวแม่ได้เลยนะอันนี้เสากำลังจะแตกพอดีนะครับเพราะฉะนั้นเอา turn เพิ่มนิดนึง
次。
氷になれ。
お注射の時間よ。
槍先に火を、炎の槍を断ち切れ。しつこい。いや。
争いに意味はない。生死虚実、同点研究、超無一角。
鬱陶しいわね。私が楽にしてあげる。蝶と共に散れ、スターレイファントム。チャンスだよ。
安心しろ。
しつこい。次。
騒ぎを起こしたくはない。
おやすみ。
貴様らの敗北は決まっている。貫け。
同点研究、超無一角。
間に合っほんの気持ちよ。気にしないで。
助かった。ありがとう。
雪崩に飲まれろ。
その程度。
平気よ。
槍先に火を、炎の槍を断ち切れ。
氷になれ。
ก็เข้าสู่ phase สุดท้ายนะครับ phase ที่ 3อันนี้ก็แค่ทน damage ของท่าไม้ตายของโคโคเรียให้ได้ ด้วยการตั้งโล่นะครับ ที่เหลือก็ตีไปเรื่อยๆ
争いに意味はない。
楽にしてあげる。蝶と共に散れ。スターレイファントム。うっとうしいわね。いや。
お薬の時間よ。
助かったわ。次。
極寒の審判。
平気よ。間に合ほんの気持ちよ。気にしないで。助かった。
騒ぎを起こしたくはない。
槍先に火を、炎の槍を断ち切れ。
生死虚実、同点研究、超無一角。
悪い子よ。おやすみ。平気よ。
蝶と共に散れ。スターレイファントム。
後悔しても遅い。生死虚実、同点研究、超無一角。
震えろ、我が威厳のもとで氷になれ。
はあ。
約束された世界。
自分の意志で結末にたどり着いてみせる。
ก็แค่นี้เลยนะครับ ง่ายๆสำหรับการพิชิตบอสโคโคเลียโลกที่ 6 นะ ก็แทบจะไม่ต้องเบรกเลยอย่างที่เห็นนะครับ ทน damage ให้ไหวแค่นั้นเอง แล้วจะบอกว่าการทำทีมลักษณะนี้นะครับ ใช้ได้ยันนู่นเลยเนี่ย โลก 3 ความยาก 2 ผมก็เคลียร์มาแล้วนะครับ ด้วยทีมเดิมเลย แล้วก็เช่นกันนะ จะเป็นโลก 4 ความยาก 2แล้วก็เดี๋ยวรอตัวเลเวลบวกเบิก 50 อ่ะก็จะเปิดตัวที่เป็นความยาก 2 ของโลก 5 กับโลก 6 ซึ่งก็ใช้คอนเซปต์เดิมนั่นแหละ ตัว tank 1 heal 1 แล้วก็อัพทุกอย่างให้เต็มนะในระดับความยากที่มันยากขึ้นเนี่ย ก็แค่ไปเก็บพวก relic ทอง แล้วก็บวกให้เต็ม 12 แค่นั้นเอง ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการพิชิต Simulate Universe ทั้ง 6 โลก ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดติดตามสำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ